แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงสิ่งเป็นสิ่งตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ เห็นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ตั้งฝันยังแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสั่งก็ตายไปวันวัน ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง
เสียเวลาแย่ตอนนี้เราจะไปไหนนะครับ
ไปที่สวนฮะ
ไปที่สวนนะครับ
สวนกาแฟครับ
สวนกาแฟครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ดอยช้างนะครับเป็นหมู่บ้านชื่ออะไรนะ
Doi Chaang ครับ
หมู่บ้านดอยช้างโดยตรงเลยนะครับ ตอนนี้หลบได้ไหมเนี่ย เอา
ไปไหน
อาลาเจีย แล้วเราตอบว่าไง
อาเมียเจีย
อามิเจียแปลว่า
ไปสวน
ไปสวนอาลาเจียเหมือนอะไรยัง
เหมือน ถ้าคุณอภิรักษ์เป็นคริสเตียนใช่ไหม
เป็น เนี่ยคนขึ้นมาเที่ยวเยอะไหม
โอ้เยอะมาก
นะฮะอ้าวแล้วที่พักมีที่เดียวเหรอ
โอ้มีหลายที่ครับ
อ๋อ
บางคนเขากางเต็นท์
กางเต็นท์ก็ได้ นะตอนนี้เราก็มาถึง หมู่บ้านดอยช้างนะฮะ ทำไมถึงชื่อดอยช้างอ่ะ
คือหัวภูเขาเหมือนลูกช้างฮะ
อ๋อเหมือนหัวช้างนั่นเอง
ช้าง
แล้วไอ้ที่ตอนลูกเห็บตกเป็นสีขาวนี่มันตกที่ตรงไหน
ที่นี่แหละ
บน
บนดอยช้างเนี่ย
แล้วตอนแรกนึกว่าอะไร
เรียกว่าฝนตกช่วงแรกนี่
ฝนตกดังไหมดังเลย
ฝนตกหนักมากเลย
เหรอแล้วมาดูโผล่มาอุ้ยขาวหมดเลย
ขาวหมดเลยโอ้ยเกือบชั่วโมงหนึ่งเลย
นานไหม เกือบชั่วโมงแล้วแล้วก็ละลายไป
มัน ครับตกแต่ไม่ละลายพรุ่งนี้ยังมีอยู่เลย
อ๋อ โอ้เป็นสีขาวเลย
หนาเป็นเกือบ
นึกว่าหิมะเลยวะ
ใช่
คนบอกเป็นหิมะที่ดอยช้าง
ไม่เคยเจอนะ
แล้วกลางคืนหนาวไหมที่นี่
หนาวครับช่วงนี้ก็อากาศไม่ค่อยหนาวละ
หนาวระเบิด เดี๋ยว โอเคแล้วเนาะ นี่เราจะไปดูไร่กาแฟนะฮะ
เนี่ยผมตากกาแฟไว้นี่
อ๋อนี่คือตับกาแฟที่ตากไว้
อันนี้เป็นบ้านที่สามนี่ของผมอ่ะ
นี่ของใคร อ๋ออยู่นี่เองกาแฟนะฮะเป็นทางออฟโรดลงไปนะครับแต่ว่าโบกปูนนะฮะ เรียบร้อยแล้วรถขับง่ายสะดวกสบาย ถือว่าชำนาญนะครับ รถนี่อายุใช้งานกี่ปีแล้วครับ
รถเลยฮะ
ครับคันนี้ครับ
เกือบ20ละ
20 ปีทำกาแฟอย่างเดียวเลย
ครับผม
แล้วแต่ก่อนไม่มีเครื่องคั่วนี่ทำไง
ตอนนั้นผมขายสารฮะ
ขายแต่เม็ดเหรอ
ขายกาแฟตลาด
โหนี่ต้องดูคิวเลยนะเพราะว่าทางวิ่งได้ทีละคันทางแคบได้ทีละคันก็ต้องผัดกัน
แคบ
ไปเลยนะครับ รู้จักกันใช่ไหม
รู้จัก หลานชายผมอ่ะ
หลานชาย
หลานชาย
สนุกสนานมากเลยนะครับถึงตรงนี้แล้ว คุ้มนะครับมาครั้งนี้ได้ adventure ด้วยนะครับ แล้วดูเป็นการผจญภัยนะฮะ โอ้โหนี่แหละครับ
เนี่ยดอกแล้วดอกกาแฟออก
ออกดอกโอ้ดอกสวยมากดอกกาแฟ สนุกมากเลยนะครับ
วิดีโอ
ออฟโรดเลยนะครับมีลำธารด้วย โอ้โห สุดยอด ไม่มีอะไรสนุกเท่านี้แล้วนะครับ ไม่มานี่ผิดหวังเลยนะเนี่ยคุณโป๊ะคุณโป๊ะดูไว้ <laughs> นี่แหละครับมีลำธารด้วยครับโอ้โห adventure มาก กำลังผ่านลำธารแล้วนะครับเพื่อไปไร่กาแฟนะฮะโอ้ออฟโรดมาก นี่ โอ้โหเลยนะครับโอ้โหเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ
แต่นี่ มันคนที่โด่งดังนะก็ตั้งแต่ ห้องสิบบอก
อัน <coughs> นี้อะไรฮะเนี่ยกากเหรอ
กากกาแฟที่เรา
กากกาแฟที่ทิ้งไงออก
จะทำเป็นปุ๋ยหมักได้
อยากเอามาหมักจังเลย
เอามาหมักได้
อะไรเนาะ
เอาไปปุ๋ยหมักได้กากกาแฟ
สารโบราณ
โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยนะครับสนุกมาก โอ้โห นี่ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์นะเกียร์หนึ่งตลอด เย้ โอ้โห ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้ว
โอ้โห แล้วไปออกตรงไหนขากลับก็ทะลุกลับรถ
เรากลับรถเลย
อ๋อแล้วกลับทางเก่า ถึงแล้วนะครับ เกือบจะสิ้นชีวิตเลยนะฮะ
สุดยอด
นะสุดช่วยโอ้โหเกือบจะเสียชีวิต
<laughs>
ใจจะขาด
สนุกไหมเยี่ยม
เยี่ยมเลยนะฮะไม่มีใครป่วยเลยนะฮะเยี่ยม
นู่นเลยที่ผม
โอ้โหอยู่บนเขาเลยนะฮะ นั่นนะฮะคือไร่กาแฟข้างบนเลยฮะ
อ๋อ
โอ้ด้านหลังนี่มันหลบแดดพอดีเลยเนาะ
นี่คนงานขึ้น
ที่ว่า
ที่บอก
คนขึ้นมาอยู่นู่น
พีเบอรี่ได้พันธุ์พีเบอรี่นี่
เนี่ยพี่บรี่เห็นไหม เนี่ยลงก็เห็นแล้ว
รู้จักไหมรู้จักไหมนี่เรารู้จักแล้ว
เป็นยังไง ทีเบอรี่
ความแตก
พีเบ
คืออะไร
ต่างกันคือเม็ดมันโทนเลยใช่ไหม
อรี่ มันกลม
เม็ดทน
เม็ดมันกลมกลม
นี่ไง
เห็นอ่ะเห็นมากเห็นเลยเนี่ย
ชัดแจ๋ว
ทีเบอรี่
แล้วคัดยังไงอ่ะ
อย่างนี้กับอย่างนี้
มันมีตะแกรง6ชั้น
อ๋อตะแกรงคัด
ชั้นแรกคือเบอร์โอ
แต่ถ้ามันแบนๆอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้เรียกว่า
อันนี้ แบบนี้เพราะมันมี2ลูกเนี่ยมันประกบกัน
อ๋อ
มีใจเพียงหนึ่งดวงก็อยากให้เธอทบทวนให้ดีที่บอกรักฉันจริงๆวันนี้ที่พูดออกมามันจริงแค่ไหนที่อยากให้เธอทบทวนอีกทีก็ติดที่ฉันมีเพื่อนมากมาย กลัวจะรับไม่ได้ถ้าหากรักกัน เพื่อนของฉันนั้นคือสายทาน คือแม่น้ำและท้องทะเล ป่าเขาต้นไม้พื้นทรายก็เป็นเพื่อนกัน เธอหากจะรักก็อย่าชักชวน ให้เธอรักเพื่อนของฉัน แม้ดวงอาทิตย์หรือว่าดวงจันทร์ก็เพื่อนฉันทั้งหมด
อันนี้สีผมเฉพาะเมื่อวาน
อ๋อ
แอร์ยังล้างไม่ได้ อากาศ ถ้า ล้างได้เราบีบอย่างนี้ถ้าเราบีบอย่างนี้มันก็แบบ มันไม่ค่อยลื่น
เอ๊ะอย่างนี้ใช้ SEM ช่วยได้ไหม
เหมือนกับทราย หมัก
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ต้องล้างพรุ่งนี้
ไม่เขาหมักเพื่อมันอาจจะย่อยได้มาก
อ๋อเขาล้าง
เนี่ย
ขึ้นก็
มัน
ว่ามันมี
เพื่อให
น่าจะยาก
จุลินทรีย์ไง้
เอาเมือกเนี่ยมันออก
ดูต้นกาแฟต้นใหญ่แล้ว
แต่ปัญหาคือ SEM เนี่ยกิน
มันจะย่อย
มันจะตายหมดเลย
หนึ่งนะระวังเอาเมือกออก
มีใจเพียงหนึ่งดวง
กลับไปเพิ่มเมือก
เออใช่
ก็อยากให้
เพราะอันเนี้ยเขา
ใช่ไหม
เธอทบทวนให้
ต้องการให้เอาเมือกเอาจุลินทรีย์ออก
อ๋อจุลินทรีย์ออก
ดี ที่บอกรักฉันจริงๆ
เพื่อให้มันตากแห้งและวาย
เพื่อแตกแห้ง
วันนี้ที่พูดออกมามันจ่ริงแค่ไหน
ถ้าเรา ยิ ง ออกวาย
ก็โลกคือฉันทุก
ยิ่งคุณภาพกาแฟ ถ้าเรา
ออก
วัน
ทำเป็น
ไวนี่คือ
ทุกการก็อยากมีคนคอยรักษา
คือมัน ล้างออก เราแช่วันนี้พรุ่งนี้ล้างได้
ใจ เธอจะรักได้ไหม
ไม่ใช่มัน ล้างได้
เพื่อนฉัน
ก็น่าจะนะ
ทุกคน
อืม
น่าจะสมมติลองดู
ก็วันเดียว
ให้มัน
นะ
ก็วันเดียว
ย่อยไวมันวาย
ย่อยวันเดียว
เออ
มันผมว่ามันได้นะเนี่ยเพราะมันจะย่อยเปลือกเลยอ่ะ
เออ ใช่
แต่มันไม่ได้ย่อยเมล็ดไง
อืม
คือวันเดียวหมายถึงว่าพี่อยากได้วันเดียวแล้วมันได้เลยใช่ไหม
ก็แค่วันเดียวพอไหว นี่ไงตัวเม็ดของมัน
อาราบิก้าแท้100%
นี่
อาราบิก้า100
ป่าเขาต้นไม้
เนี่ยอาราบิก้า 100%
ดูตรงไหนดูตรงไหน
เม็ดสีเหลืองไง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นอา
อ่ะแล้วสีเข้มอ่ะแล้วสีเข้มอ่ะ
ราบิก้า ตัวนี้เป็นสีแดง แต่ตัวนี้กับตัวนี้ขาดกันไม่ได้ต้อง
ต้องคู่กัน
ปลูกสลับกัน
เพราะอะไร
อันนี้พันธุ์อะไร
มันอาราบิก้าเหมือนกัน
แต่อันนี้คือ 100% อันนี้ก็อาราบิก้า
100% อาราบิก้าที่ หอมที่สุดเนี่ยตัวนี้แหละ
ตัวสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง
หอมที่สุด
แต่ถ้าเราปล
อยากได้อย่างนี้ไปูด้วย
กแต่อย่างนี้เป็นสวนนะเราเจ๊ง
อืม
เพราะอะไรมันไม่ทนต่อโรค
อ๋อมันต้องช่วยกัน
แล้วมันมีโรคอะไรบ้างนะคะที่เจอ
คือเป็นโรค dieback เพราะว่าโรค dieback เนี่ยมันแห้งจากต้นมาอย่างนั้นเลย
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ฝรั่งเขาบอก
dry black dry black คือแห้งดำและ
แห้งแบบโดยไม่มีสาเหตุ
<laughs> แห้ง dry black
ขณะ นักวิจัยยังไม่สามารถมีคำตอบให้เรา
100% อันนี้ก็อาราบิก้า
แต่ว่าไม่100%สีแดง
ได้
ที่มีฝรั่งที่เขาซื้อเข้ามาดูบ่อยนะคะ
คือเขามาบอกเรื่องมาสอนผู้เชี่ยวชาญ
เพื่อนของฉันนั้นคือสายทาน คือแม่น้ำและท้องทะเล ป่าเขาต้นไม้พื้นทรายก็เป็นเพื่อนกัน เธอหากจะรักก็อยากชักชวนให้เธอรักเพื่อนของฉัน แม้ดวงอาทิตย์หรือว่าดวงจันทร์ก็เพื่อนฉันทั้งหมด
เบอร์รี่
บีเบอรี่
เออบีเบอรี่นี่ผสมอยู่แล้วเนี่ย
เป็นกลมๆก็ของพี่เขาเอาผสมกัน
ก็อยู่ประมาณ 40%
คงจะเป็น Coffee Prince นะครับ
ก็ใช่
ผู้เชี่ยวชาญนะ
นี่ของค่าฝา มัน4 เดือน เพราะว่ากาแฟปีต่อปีเนี่ยมันมีทั้งความชื้น
ค่ะ
ทั้งของใหม่แล้วมันมีกลิ่นเหม็นเขียว
ค่ะ
แต่ตัวนี้เนี่ยเรื่องความชื้นเรื่องเหม็นเขียวของใหม่เนี่ยมันบ่มไว้ละ
ค่ะ
ต้องบ่มอย่างน้อยประมาณ8 เดือน ถ้าเราจะเป็นจริงๆ6 เดือนก็ใช้ได้อยู่แต่เพียงแต่ว่ามันมีกลิ่นหอมเนี่ย มัน ไม่หายเพียงแต่ว่ารสชาติมันจะเผ็ดนิดหน่อยเพราะมันขืน มันแรงไง คือการที่กาแฟใหม่แรงเพราะว่าเราต้องไปบ่มเพื่อความแรงเนี่ยมันจะลดลง
คลายความแรง
มันจะได้นุ่ม เราจะได้คั่วสนุก
พูดสนุก
นะคั่วของใหม่กับของเก่าเนี่ยมันจะคั่วสนุกกันต่างกัน
ต่างกัน
เพราะเราคั่วไปประมาณสัก 5-8 นาทีเนี่ยสีมันจะออกเป็นสีทอง ของใหม่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะเพราะความชื้นมันสูงใช่ไหมมันมีน้ำอยู่ แต่ตัวนี้กับตัวใหม่เนี่ยมาเปรียบเทียบแล้วเป็นคนละเรื่องนะ
คนละเรื่องกันเลย
เป็นคนละเรื่องเวลาเราไปเสนอของเอาตัวอย่างนี้ไป เอาของจริงปุ๊บเนี่ยเอาของใหม่ไปนี่ตีคืนเลยนะ คนที่ไม่รู้อ่ะมันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ
หาว่าเราโดนต้มตุ๋นอีกอ่ะ
เออเพราะจริงมันต้อง
อันนี้ นี่เราต้องบอกชัดเจนให้เขาเข้าใจ
ค่ะ
จริงๆถ้าผมส่งตัวอย่างส่งจริงๆปุ๊บเนี่ย ของใหม่ของเก่าส่งไม่ได้ เอาของใหม่ส่ง บอกให้เขาตรงว่าเป็นของใหม่นะอย่าเพิ่งคั่วเวลาเราสีเป็นกะลาอย่างนี้ปุ๊บสีปุ๊บนะ สีวันนี้คั่ววันนี้ไม่ได้ต้องถึงไว้ประมาณ7 วันอ่ะถึงจะคั่วได้ เพราะว่าต้องให้มันระเหยอะไรต่างๆกินอยู่ในเม็ดกาแฟให้ออก ถึงจะคั่วได้
เป็นเทคนิค
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่ คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินความหน้าข้ามไปเถิดไฟฟ้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันตั้งแต่ตายไปวันวัน แผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ตั้งฝันนั้นแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันตั้งแต่ตายไปวันวัน
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ